หลังจากที่ชาวนาได้ช่วยชีวิตนกกระเรียนจากกับดักในป่า นกกระเรียนก็โบยบินจากไปพร้อมกล่าวคำขอบคุณ ทิ้งให้ชาวนากลับบ้านด้วยหัวใจอิ่มเอมในความดีของตนเอง วันเวลาผ่านไป ชาวนายังคงดำเนินชีวิตเช่นเคย ทำไร่ทำนาเพื่อเลี้ยงชีพ คืนหนึ่ง ขณะที่ชาวนานั่งอยู่ในกระท่อมหลังเล็ก มีเสียงเคาะประตูเบาๆ เขาเปิดประตูออกไปและพบหญิงสาวคนหนึ่งในชุดขาวงดงาม เธอบอกว่าเธอหลงทางมาและขอพักพิงที่นี่ชั่วคราว ชาวนาใจดีจึงอนุญาตให้เธอเข้ามาพักในบ้านของเขา หญิงสาวคนนั้นจึงช่วยงานในบ้าน ดูแลชาวนาด้วยความเอาใจใส่ ชีวิตของชาวนาดูสดใสขึ้นกว่าเดิม เขารู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน คืนหนึ่งหญิงสาวขอให้ชาวนาสัญญาอย่างหนึ่ง เธอจะทอผ้าให้เขา แต่ห้ามชาวนาแอบดูเธอขณะทอ ชาวนายอมรับด้วยความสงสัย หลายวันผ่านไป หญิงสาวทอผ้าที่งดงามที่สุดที่เขาเคยเห็น ทุกผืนเต็มไปด้วยความประณีตและลวดลายที่เหมือนปีกนกกระเรียน ชาวนานำผ้าเหล่านั้นไปขายในตลาดและได้รับเงินจำนวนมาก ชีวิตของเขาดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ความสงสัยในตัวหญิงสาวก็เพิ่มมากขึ้นทุกที ดูขณะที่หญิงสาวกำลังทอผ้า เขาต้องตกใจเมื่อเห็นหญิงสาวกลายร่างเป็นนกกระเรียนที่เขาเคยช่วยชีวิต นกกระเรียนกำลังถอนขนตัวเองเพื่อนำมาทอเป็นผ้า เมื่อหญิงสาวเห็นชาวนาแอบดู เธอก็เศร้าใจและกล่าวว่า ข้าเป็นนกกระเรียนที่ท่านเคยช่วยไว้ ข้าต้องการตอบแทนบุญคุณ แต่เมื่อท่านละเมิดคำสัญญา ข้าจำเป็นต้องจากไป นกกระเรียนคืนร่างแล้วโบยบินจากไป ทิ้งให้ชาวนายืนมองด้วยความเสียใจ หลังจากนกกระเรียนบินจากไปในครั้งแรก ชาวนากลับมาดำเนินชีวิตปกติ ทว่าทุกครั้งที่เขามองท้องฟ้า เห็นนกกระเรียนบินผ่าน เขาจะระลึกถึงความเมตตาที่เขามอบให้สัตว์ตัวน้อยและรู้สึกภาคภูมิใจในน้ำใจของตัวเอง แต่บางครั้ง เขาก็อดสงสัยไม่ได้ว่าชะตาชีวิตของนกกระเรียนนั้นเป็นอย่างไร หลายเดือนต่อมาในคืนที่ดวงจันทร์เต็มดวงและสว่างไสว ชาวนาได้ยินเสียงเคาะประตูบ้าน เขาเปิดประตูออกไปและพบหญิงสาวในชุดขาวสะอาด เธอเป็นคนรูปร่างบอบบาง สง่างาม และมีแววตาอบอุ่น เธอกล่าวว่าข้าหลงทางมาในยามค่ำคืน ขอข้าพักที่นี่ได้หรือไม่ ชาวนาเป็นคนใจดีจึงตอบตกลงโดยไม่ลังเล หญิงสาวพักอยู่กับเขา ช่วยงานบ้านและงานในไร่อย่างไม่เกี่ยงงอน ชาวนารู้สึกอบอุ่นหัวใจมากกว่าที่เคย เขารู้สึกว่าโลกของเขาที่เคยเงียบเหงานั้นเต็มไปด้วยความสุข คืนหนึ่งหญิงสาวบอกชาวนาว่าเธอมีความสามารถพิเศษในการทอผ้าที่งดงามที่สุด แต่มีข้อแม้ว่าเธอต้องการความเป็นส่วนตัวในการทอผ้า เธอจึงขอให้ชาวนาสัญญาว่าจะไม่แอบดูเธอขณะทำงาน ชาวนายินยอมอย่างเต็มใจ หญิงสาวเริ่มต้นทอผ้าในห้องที่เธอขอไว้ ทุกครั้งที่เธอส่งผ้าออกมา มันเต็มไปด้วยความงดงามราวกับมีมนต์ ลวดลายของผ้าช่างวิจิตรการตาเหมือนปีกของนกกระเรียน ชาวนานำผ้าเหล่านี้ไปขายในตลาด ทำให้เขามีรายได้มากมายจนไม่ต้องลำบากอีกต่อไป อย่างไรก็ตาม ความสงสัยเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของชาวนา เขาเริ่มตั้งคำถามว่าเหตุใดหญิงสาวจึงต้องการความลับ และเหตุใดเธอถึงสามารถสร้างสิ่งที่งดงามเช่นนี้ได้ ในคืนหนึ่ง ชาวนาอดใจไม่ไหว เขาแอบเปิดประตูดูหญิงสาวขณะทอผ้า สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาตกใจจนพูดไม่ออก หญิงสาวได้กลายร่างเป็นนกกระเรียน เธอกำลังถอนขนของตัวเองทีละเส้น เพื่อนำมาทอเป็นผ้าที่งดงามเหล่านั้น เธอหันมาเห็นชาวนายืนอยู่ตรงประตูด้วยสายตาตกใจ หญิงสาวถอนหายใจและกล่าวว่า ท่านละเมิดคำสัญญาเสียแล้ว ข้าคือวิญญาณของนกกระเรียนที่ท่านเคยช่วยไว้ ข้าต้องการตอบแทนบุญคุณด้วยสิ่งที่ดีที่สุด แต่ตอนนี้ข้าจำเป็นต้องจากไป เธอคืนร่างเป็นนกกระเรียนและโบยบินขึ้นฟ้าหายลับไป ทิ้งให้ชาวนายืนมองด้วยความเสียใจ เขารู้สึกผิดที่ไม่สามารถรักษาคำสัญญาได้ และได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญว่า ความไว้วางใจและการเคารพคำสัญญาคือรากฐานของความสัมพันธ์ที่แท้จริงหลังจากนั้น ชาวนายังคงคิดถึงหญิงสาวหรือนกกระเรียนอยู่เสมอ แต่เขาเลือกที่จะมีชีวิตด้วยความเมตตาและรักษาคำมั่นสัญญาอย่างเคร่งครัด เพื่อเป็นเกียรติแก่บทเรียนที่เขาได้รับจากเหตุการณ์ครั้งนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการรักษาสัญญาเป็นสิ่งสำคัญ และน้ำใจที่แท้จริงไม่ควรปนเปื้อนด้วยความสงสัยหรือความโลภ นิทานเรื่องนี้สร้างและเรียบเรียงโดยแมงกีนูน ชาแนล ขอบคุณทุกการรับฟังและรับชม พบกันใหม่ในเรื่องต่อไป สวัสดีครับ